การที่เราจะเรียนรู้อะไรสักอย่างให้ลึกซึ้งถึงแก่น มันไม่ง่ายแน่ๆยิ่งเป็นตลาดการเงินที่มีผลประโยชน์มหาศาลด้วยแล้ว ยิ่งมีความสลับซับซ้อนมากขึ้นอีกเป็นทวีคูณ ฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดในการย่นระยะเวลาการเรียนรู้ คือการเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จ ย่อมเป็นวิธีการที่รวดเร็วที่สุด ย้ำว่าช่วยย่นระยะเวลาที่คุณจะเสียเวลากับการเดากราฟไปได้อีกหลายปี ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นสิ่งการันตี 100% ว่าเราจะต้องประสบความสำเร็จเหมือนต้นแบบที่เราคาดหวัง เพราะการที่คุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างใจหวัง คุณก็ต้องทำเช่นเดียวกับคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วเหมือนกัน แต่มันก็ยังมีปัจจัยหลายอย่างที่มาขัดขวางคุณ ซึ่งก็คือความซับซ้อนของวิธีคิดของคุณเองนั่นแหละครับที่เป็นตัวที่ทำให้ไปต่อได้ยากขึ้น คือคุณจะต้องไม่วอกแวกระหว่างทาง และต้องเชื่อในสิ่งที่รู้มา ทุ่มเทแรงกายแรงใจ และนำสิ่งที่คุณเรียนรู้มาทั้งหมดมาใช้ในการเทรด ซึ่งมันก็ยังไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพียงแต่ว่าอย่างน้อย คุณก็มีแนวทางของคนที่ประสบความสำเร็จทิ้งไว้ให้คุณได้เรียนรู้แล้ว ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองแล้วว่า คุณจะนำความรู้ที่มีมาใช้ให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวคุณเองได้มากเท่าไหร่ ก็แค่นั้นเอง หมายเหตุ จะเรียนกับใครก็ได้ที่คุณดูแล้วคิดว่าใช่ และน่าจะใกล้เคียงกับวิธีคิด หรือตรงกับแนวทางของคุณมากที่สุด ขอให้โชคดีกันทุกคนครับ